ัวอกันนาสบายดีสวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่เบิร์ดสุสุนเดพีองยินดีต้อนรับข้าสู่ช่องน้องไอ้น้องเดี๋ยววกเอามาอยู่กันทีหน้านะพีองมาสิมากินข่าวเที่ยงกัน้มน้มีอาหารดีพีอง บอดีธรรมดาบอดีและสำหรับข่อยมือตามังห Ay ุ่งและกับปีงปลานะพีองรับข่อยธรรมดาสบายดีพ่อแม่พี่น้องรปลากันยังปีกงเนาเพยงเดียบเกินไม่เนนะเคข่อยออกสองหลังอันแมนต่อมีตำนะพีองข่อยเป็นคนตำนับต่นัดตำใส่ปะอนนะใส่ปบกสบ มันเป็นไยนะเชนอนียะอายด้อน่าอายปากงนเจาแนเนาะเห็นปลดอกปลดเกเข้มฮะเออวับตักปลาแดกมาห้คอยนะบ่งซึ่งซึ่งตันกับเข่อะไรกับ้งกับโตรก็ใปต่อนต้งเข้มไม่ล้เดี๋กวได้เลีต้อนด้วยตักปลาแดกตอนมนให้ตอนหนึ่งไปสิตามเเอาตัวหน่อยแล้วันเอาตัวน่อย ตั้งๆอย่างไรเือเือะัวงามๆตแบบซีงงามเนี่ย้าเอาแบบปลาตัวเบจเส็บนี่ปีงปลาเข้ากับกรลังสีสูบเนนะยอกกันมัไงแต่สางต่ตัวปัเนี่ยเจอตัวีใส่บอลนี่ฮะเนี่ยเหมอนเออเดเนี่ยเสดอ ใส่ไปแหลกไปจองนึใส่ายเลยมเนาะปีด้พอดีเทีมไหมเเอนะปกติข่อยคือสิเป็นคนมากินเที่มนะคัดมูอนี้กระจายขึ้นมาสนับสนุนใส่ลายนส่โมเค ตั้งคืนเถิกเหมนว่ามันจะจจจจจจอจะมดงตงนี้สปาดีปลาลุกเนยมาเบริรดทุกคน,น,เ,นเรพีงองมืนนีนม่ก็ดวดมวาอน,นี้เเเ่เศานี้ดงมเานี่ดำหน้าตากฝนเพ่องเอ้ยเปียกเบิดผู้ไดกับผากันเปียกเบิดบอบบ,บี้เพิ่นทายขิปอยู่ไปบึงในช่องบอบบ,บ,บบี้สายลุ่ยเพีองดำหน้าตากฝนตัแหงตัวแห้งเติมเนาะ เออดูแก้กิงขาวไหเออแูแก้มากินขาวเปนเนลเออไปเออดีเปี้ยง่ายไปเอินดีดีนะพ่ออยู่วัไเด้หกฮะพ่ออยู่นองนะครับมาหุงบ่ได้กันได้โอ้ยบอกนี่ได้ดิตัมเสียนเพื่ออู้หูจิตงูอ่ะเฮ้ยเอออันเอาเปนวมาเลยเด้อบัดมาเด้ออ่่อันไหนมา ตามมงสมเลยอ่ะต่เดียวเดิเสจตามสมเลยนะเาอากกดีดรมาหอบ่อใจมาส่งข้งหนึ่งน่ะยางมากอันเด้ีดขีดรน้อยขันตลอแามากด่อาไปผักไเห็ดูผ่าให้ที่เดือน่อกาเงเยตัวอ่นแะเกุนน่มจังสบายโอ้ยสิบต่อสุดเก้า จะเออกกล้อง <cre ma> <t> ่ตไหมจะใส่ตุ้งเสืได้เดแต่เอาใส่หนีโดเด็กป้าก็ใส่หนีโดิงนังสอโดทุมหมายไหนแล้วนะใส่ข่าดีๆได้วอเนีดีนี่ยนี่คไม่ใส่ซี่มึงหาคอไปท่านไหนซี่มึมายุบบชิมชิมใช่้าชิมเนี่ย

มันซุปแต่ได้หายานมันใหมแาดคือเท่าย้อเดี๋ยวเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งสีสันหน้าตาฟ้าเป็นแต่เสะพอดีซุปเด้วบอซุกแล้วโอ้ยแหมอยู่แต่ก็พอดีแต่แซมนี่มันเหนียกเหนียกอยู่สองโตหนึ่งลอยผิวของปลาที่ซื้อมาเห็ดอันนัหนื่งนั้นแต่มันเดือ บมเมนมันเดือหรอกตั้งใจต่างใจส่งมาไหว้กินนะย่างอีกตัวหนึ่งนะหันปลาปลาหั่นสุดตัวใหญ่อหอมอดิหอมปกกิหอมให้ขึ้นง่ายขึ้นเถอะเรื่อยๆเคยยเปียกขอยกระเปียกคือการขอยชินนังแค่ปีใหม่บ่มากป็นได้เลยปะแม่หนวดจะบ่มากวะตัอีไยังหม

ออไปตั้งไว้นนตั้งไรุ่ก็ได้ัก็ปดจอยืนบ่เอ,อ,นนอยเยนนาเเต้อนก็ึ้นตั้งไว้นะเงเราเสียงเไ,ไปเขาขดใจไต่ีก็ึ้นมาเาว้ยตัง้งรุ่มก็ได้นะมาเดอพี่น้องกินข้าวแรเดอรตั้งไว้่มจุ๊งแกนมากหรอบเ

มีจะเป็นต่อ,อมนมาไปหา้าเมเออต่อือเอาไอตัดดิอากับพี่เอานายแล้วกินอะไรกินมะม่วงไนดา่อเมนไปกับสีออมาเน่พรุนี้เรานะะจะเอาโดไปเนานี่นะอยากมงไปนั่งรอหาไปั่งอย่างป,ป

น้ำหน้ามาน้ำหน้าเหมือนแตะที่เรามาได้ด้ยตัวนี้นะน้ำดมขันแกะถึงไก่ล็อก200น้ำดมไปด้เรียวมาเข้าแม่บล็อกเข้าแม่ขย็นม่กเลยเขาท้้งช่วงนี้ก็เห็ดุกฟินขย็นอ่ะไม่กินหมดกระดมด้วยเหนื่อยน่าหมวยช่วงนี้แล้วโอเคน่าห่วยเป็นดิน่ะดิบหมดว่าไป ดำหอไทยนี่ไหต้นนี่เหมเ็อเรอแบวเดีวบตริไทยะตัวนี้ก็ไล้สองหซับสองยเปลี่ยนให้เดียวตัวห้ลูกกใดีให้ตัวขาดใบัตรวิทต้นก็บลองลองเองแดงมาให้ในนอยให้นอยถกปัดให้แต่สอบกระบนกระานนี้มันทีไรทีกตาันตานี่งต้ใครกตอนนี้

เมื่อก็ว่าตองหอยนางเขาหวานอยู่หนาเงินกว่าทั่งเบื้องนีเขายังหวานหวานกะมือกว่าตัวหอยนางเมืนกันฉันถามมือกี้ป้าเราใหม่ครับบานเสาวบานหน้าบานหน้าบานได้ดีกว่ามาเต๋อข้อมาบสะพานนี่มาเต๋องวดอะไรไปใช้ได้ไงขโอเคข้อมสะพานข่อมันยูพี่ปะ รบับลแเรนะครันนเ่นเีบ้านแลเหนเห็น,นดูกะไเป็นตะอิ่มแล้วก็อิม่มกูก็งองอเห็น<อ>ดูกแล้วจเสือกเสือควางัหนักเล่มหิมะโน่นั้ำนิ่มเสียเนี้ยเนี้ยเนี้ยด่ยหนักหนักเสืาะนารเาเรงเลยก็เอาเพืองใหนะ้บอกับุเลยนหอ มันเคยห้มันแดงสวงนางรูเกลือแม่บอกเพราะมันดเกลือรูดกับผูกไรเด่ยวเงี้ยรอะไรรูดก็ะจับกับเกลือหอยเทศอ่อมันเกิดางมัใส่ขมมมมดมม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 มเมมมมมดมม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 มนมมงนี่มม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 เมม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 ม่มมหน่อยมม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 มอมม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 ม้มม

ความนื่อยใจดูเนาะออกมาชื่ใจฮะไาการน้องเพียงตานีพ่อเขาก็ได้กินข้าวแล้วแหละแต่ว่าน้องอันสีกลับเมื่อบ่ายน้องเพียงกินข้าวแล้วก็เลยเฝ้าพี่แห้งพี่น้องเฝ้าแห้งจับโทรศัพท์เตรียมมาเลยจนดื้อปิดคลิปน้องเลยการสำหรับคลิปนี้น้องอันก็สีแล้วขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจเอฟซีเบิร์ดสบุทุกคนนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ เอาตลุลาไปก่อนบ๊ายบาย